รอบนึงเอาไปอีกทีนึงเอาล่ะตอนนี้เราเก็บให้หมดนะครับวีรบุรุษสงครามนี่ไงวีรบุรุษสงครามเสีย สองคิวเออสามคิวต้องมาจังหวะนี้ขอหนูทีค่ะเฮ้ยสี่คิวเออขอห้าคิวไปเลยละกันขอหนูเสียหน่อยห้าคิวเออคือเรียบร้อยครับห้าคิวโอ้โหโหดจริงนะเซียบอกเลยนี่
เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแปดปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับปิดกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมดสิบจอสามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับมี Luckybear นะวันนี้เราอยู่ใน Starseed นะครับเดี๋ยวมีรวมโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยสามารถ แอล อาร์ สองถึงห้า สามารถทำ แอล อาร์ ห้า สองตัวฟรีได้เลยไหมคำตอบคือทำได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูตัวเซียตอนนี้หมีก็ แอล อาร์ สอง แล้วก็เปิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ แอล อาร์ ห้า นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าทำมีสายฟรีสายเติมน้อยให้เลือกให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะถ้าเกิดเลือกสองตัวมันจะไม่เก่งนะครับก็เอาสุดสักตัวหนึ่ง ของมีหมีเอาเซียนะถ้าเกิดเซีย แอล อาร์ ห้า นี่โหดมากนะครับทิมทีเดียวตายนางก็จะทิมยิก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 รัวๆเลยห้าตัวนะครับ วิธีการ แอล อาร์ ห้า แบบสายฟรีก็เล่นกิจกรรมเจ็ดวันครับทำให้หมดเลยมันก็จะมีเพชรแจกนะครับแล้วก็เป็นในส่วนใส่โค้ดทั้งหมดเลยครับแล้วก็เป็นในส่วนทำภารกิจทุกอย่างที่มีมาอะไรขึ้นมาทำให้หมดเลยครับทำได้ทำไป อ่าแล้วก็ผ่านด่านไปไกลๆครับพยายามผ่านด่านผ่านหอไปให้ไกลเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เพื่อนๆไหวนะครับ แล้วก็แค่นี้เองส่วนหลักๆคำถามไปไกลได้ก็ยิ่งได้ของเยอะมันก็ยิ่งไปไกลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีถ้าเกิดสมมติติดด่านไหนขึ้นมามันไม่ผ่านด่านไหนขึ้นมาทำยังไงใช่ไหมครับก็ สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับเผื่อคนไม่รู้เนาะ อ่าเรากดที่คำว่าจัดทีมเพื่อนๆเห็นรูปคนตรงขวาล่างสองคนมาเห็นปะให้เรายืมตัวของเพื่อนมาก็ได้ครับที่เป็นสุลต่านเห็นปะอย่างเฟจ้านี้จะ แอล อาร์ ห้า เอาเอาเอาตัวนี้มาลงยังไงก็ผ่านประมาณนี้นะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากว่าถ้าเกิดเป็นสายเติมเนี่ยก็แนะนำว่าอัดเฟจ้ากับ เออเซียสองตัวเอา แอล อาร์ ไปเลยครับจะได้การันตีตัว damage แอล อาร์ สองตัวมันก็จะผ่านด่านง่ายนะครับ อีกวิธีหนึ่งสำหรับสายเติมน้อยก็คือให้เติมตัวใดตัวหนึ่งเอา แอล อาร์ ไปก่อนอย่างเช่นเซียใช่ป่ะหมีอยากจะเอา แอล อาร์ ห้า ไปเลยหมีก็กดยัดไปเลยครับเอา แอล อาร์ ห้า เสร็จแล้วก็ไปเปิดเฟจ้าแต่ว่าอย่างที่บอกมันเหลือเวลาแค่แปดวันนะครับคิดดูดีๆอ่ะเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตไปรีวิวเซียนะครับผมวีรบุรุษอดีตสงครามนะครับประมาณนี้ น้องแทงยิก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 เลยนะ อ่าทีมหมีก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตคูณหนึ่งแล้วกันนะ จะได้เห็นเซียตอนทิมนะครับ คือเซียหมีมองว่ามันเก่งตอน แอล ห้า เนี่ยแหละ จริงๆ แอล อาร์ ก็เก่งแล้ว แต่ว่าถ้า แอล ห้า ก็จะดีนะครับ เอ่อ มันมีเร่งตรงไหน อ่านี่นี่นี่เอางี้ดีกว่าครับ
深海に飲み込まれるが
นี่ตอนนี้เซียจะ warp ไปตีแล้วเห็นไหมครับ คือตัวเซียมันมันเหมาะกับว่าถ้าเราสามารถปั้นตัวน้องแรงๆได้ตัวน้องก็ไปล้วงหลังใช่ไหมครับ พอล้วงหลังเสร็จ damage ตายหมดมันก็ง่ายประมาณนี้นะครับ
第二だ。
อ่าเดี๋ยวเซียจะเต็มแล้ว เสร็จแน่ๆนี่ครับเซียเต็มหนึ่งรับตอนนี้เออ
この剣にかけて
เอาจิ้มไปอีกที เอาเซียจิ้มไปหนึ่งจิ้มตายเสร็จเอาเซียอีกทีย้ายเอาเยี่ยงสองที บอกเลยจิ้มตายหมด เป็นไงล่ะคะ นี่คือพลังของ
私の前を遮ることが
อดีตวีรสงครามนะครับผม
どれだけ無謀なことか分かったでしょ？
อาจจะมีเป็นรีวิวสักสามสี่รอบแล้วกัน จริงทีมนี้หมีว่ามันผ่านด่านง่ายมากนะ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไปเจอบอสก็เอายูน่ามาสลับกับเอ่อแพทริเซียก็ได้ครับ อันนี้ถ้าเกิดเจอตัวเยอะๆก็เอาแพทริเซียมาประมาณนี้นะ ยูน่า damage ไม่แพ้เซียเลยนะ ยูน่าไม่แพ้ damage เซียนะครับ แต่ว่ายูน่าไม่มีตู้ออกมันก็เลยออกยากสักนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูใหม่ดีกว่าครับ
これが海の生命力。
แล้วประกันปั้นเซียตอน แอล อาร์ ห้า โหดจริงนะ แล้วเพื่อนๆมีของมีการ์ดอะไรอัดอะแนะนำให้ลบบัตรประชาชนนี้ครับ มันผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ อ่ะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลบให้นะครับ
いたかれろ。こう
อ่าเรียบร้อยครับ
いたかれろ。助けるのは僕。深海に飲
อ่าเดี๋ยวเซียทิมแล้วครับ โอ้โห มอนจะไม่เหลือให้ทิมแล้วไง เพราะว่าเซียตีแรงมาก พอลวงเข้าไป
真の恐怖。よん行目。
เออ โอ้โห ยังไม่ทันจิ้มเลย อันนี้ด่านก็พลังพอๆกันนะครับ ก็คือตัวเซียมันตีแรงมากนะครับ ประมาณนี้ หมียังไม่ค่อยมีเวลาตีเท่าไหร่เลย เพราะว่าเล่นเกมอื่นเยอะมากนะครับ แต่แน่ๆนะ ถ้าเกิดการ์ด max แล้วก็ตัวเซียอัพ อ่ะเซียเซียจะพุ่งไปโจมหูเพื่อนสังเกตเห็นไหมที่เอ่อตัวเซียมันทิ่มข้างหลังที่หาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ น้องทิ่มแรงมากนะ แอล อาร์ ห้า การ์ดตันนี่หมีว่าสุดๆอ่ะ เออ จิ้มทีเดียวครับ ดูคือวิลลี่บสงครามค่ะเออจิ้มแตกครับ บอกเลย สามคิว ต้องขอน้องเซียแล้วบอกเลย ปั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
私の前を遮ることがどれだけ無謀なことか分かったでしょ？
แต่เฟจ้ามันก็จะปลอดภัยไง เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าแทงไม่ตายก็ยิงเรื่อยๆ แต่ว่าของเซียนี่คือแบบ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้แค่ตัวสองตัวก็ไม่เก่งไง ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเป็น แอล อาร์ แอล อาร์ ห้า นะโหดจริง เมื่อกี้แบบเซียพุ่งไปตุ๋ยตัว damage ทีเดียวหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จิ้มทีเดียวรู้เรื่องเนาะ
海を相手に戦ってるようじゃ。
อ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมหันไปทิมทีเดียวหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่หนูเองค่ะหนูคือวีรบุรุษสงครามอ้าวชิบหายแท้งหนูตายอ้าวชิบหายแล้วรอบนี้ถ้าแท้งตายเร็วอย่างนี้ไม่แน่นะครับอาจจะไม่ผ่านนะเนี่ยโอ้ตอนนี้เห็นไหมถ้าเกิดแท้งตายเซียก็จะโดนลุมกระจุยเลยครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของเซียครับ เอาไปก่อนเลยพัชเซียสโลไปก่อนเอาละจ้าหนูแล้วทีมเข้าไปเซียย้ายวับมาชึกโอ้โหสองหมื่นหายครับทีเดียว โอ้โหผ่านด่านง่ายจริง
本当に呆れるほど完璧な勝利だね。
ๆไม่สตาร์แล้วกันครับ เฟจ้ามีตัว แอล อาร์ ของเพื่อนนะก็เกิดเพื่อนๆผ่านเพื่อนๆพยายามเล่นให้ไกลที่สุดก่อนไม่ผ่านด่านก็ค่อยยืม แอล อาร์ เพื่อนแค่นั้นเอง ยืมห้าระดับไปเลยผ่านแน่นอน มันจะมีปัญหาแค่ตอนนี้คือแท้งมันยืมไม่ได้นะครับเกมนี้ โอ้โหเอาละครับเซียล้วงนะครับตอนนี้เซียตีตัว damage ตายไปหนึ่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้แต่ว่าเซียเข้ามาอย่างนี้เละแน่นะครับเพราะว่าเออน้องไอตัสไม่ค่อยดูดเออดูดแล้วเกือบตายนะ เนี่ยมันจะมีปัญหาถ้าเกิดแทงไม่ดูดนี่เซียแตกแน่นอนนะครับ
サポーター
ฮอโรนาฮิวหน่อยได้เลยแฟบโอ้โห
のは今回だけだからね。
แพทริเซียเออคือแข็งไปก่อนอีกรอบนึงเอาไปอีกทีนึงเอาล่ะตอนนี้เราเก็บให้หมดนะครับวีรบุรุษสงครามนี่ไงวีรบุรุษสงครามเซีย สองคิวเออสามคิวต้องมาจังหวะนี้ขอหนูทีค่ะเฮ้ยสี่คิวเออขอห้าคิวไปเลยละกันขอหนูเซียหน่อยห้าคิวเออคือเรียบร้อยครับห้าคิวโอ้โหโหดจริงนะเซียบอกเลยนี่ขนาดตัวหมีแบบสายฟรีไม่ได้อัดเลยนะ
勝利の源。
ถ้าเกิดเป็นสายเติมแล้วหมีว่าโหดมากๆลองคิดดูดิถ้าอัด max อะ อัด max มีอะไรบ้างใช่ไหมครับที่ควรต้องอัดนะครับโหดจริงโหดจัง สมแล้วนะที่น้องชอบโม้ว่าน้องเป็นเอ่ออดีตวีรบุรุษสงครามอะไรนะ เอ็ม วี พี สงครามเขาที่แล้วก็วีรบุรุษแหละเออประมาณนี้แหละ ก็ควรจะอัดนะครับ skill ให้ max เลย skill แรกเลยเนี่ยเอาให้ตันไปเลยเพราะว่า skill นี้ก็เป็น skill ultimate ที่เราใช้นะครับอัพเต็มก็ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ อุปกรณ์หาที่ดีที่สุดของเซียใส่ให้เต็มที่เลยครับแล้วก็การปรับปรุงก็หาแต้มอัดอองให้เต็มที่เลย เล่นไปเล่นมาก็สนุกดีเหมือนกันนะเหมือนดูผู้หญิงตีกันดีนะอ่าต่อไปเป็นในส่วนการพัฒนา plugin ก็ อันนี้ถ้าเกิดเป็นมีมีลงเซียหมดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเซีย max ได้มันจะบวก Attack เยอะเห็นไหมครับแล้วก็เป็นในส่วน skill อี เอ็กซ์ เห็นไหมติดตัวก็จะบวก Attack เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งบวกเยอะก็เรียบร้อยครับก็เป็นการรีวิววีรบุรุษสงครามเซียนะครับหรือว่า เอ็ม วี พี สงครามอดีตคราวที่แล้วนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์เดี๋ยวเกมนี้ก็บอกได้นะครับ